สบายดี สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็มาพบกับไพลินอีกเนาะ หลังจากที่ไพลินได้ห่างหายจากการเฮ็ดคลิปไปยาวนานเนาะ มื้อนี้เฮาก็สิพาพ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมเบิ่งเส้นทางการไปสวนของไพลินอีกเช่นเก่าเช่นเคยเนาะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ไพลินก็สิไปสวนอาภาเนาะ หรือว่าเป็นสวนของอาไพลินเอง เบิ่งหนทางไปก็ โอ้ ทุกคนเบิ่งช่วยกันเนาะ แบบคดเคี้ยวเกี่ยวขอนมาก เพราะว่ามันไปตามภูตามดอยเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็ซึ่งว่าเป็นอากาศก็สีครึ้มๆ แหน่หน่อยหนึ่ง มีฝนปรอยๆ เนาะทุกคน แต่บ่ฮู้ว่ามันสิตกแฮงหรือบ่เนาะ มื้อนี้ก็พากันปวดอยากออกไปกินข้าวอยู่สวนยางของอาภานั่นเองเนาะทุกคน อันนี้ไพลินก็สิขี่รถไปตามเส้นทางเนาะทุกคนเนาะ อันนี้ก็เป็นเส้นทางไปของเฮานั่นเองเนาะ ก็ไปคดๆ เคี้ยวๆ งูเงี้ยวเกี่ยวขอนไป เว้ย บ่แม่นเว้าไปเลย อันนี้ก็แม่นหมู่บ้านเนาะ หมู่บ้านที่เฮาจะไป แล้วเฮาสิขึ้นไปสวนเนาะทุกคนเนาะ หลังจากที่มาฮอดสวนปึ๊บ พอเท่าใดกะฝนตกอย่างแฮงเลยเนาะทุกคน ฝนตกบักอย่างแฮง อันนี้ก็เป็นสวนของอาภาเนาะ กะฝนตกบักอย่างแฮง เม็ดลงบักหลายเลยทุกคน เบิ่ง พวกไพลินขี่รถจักรมาฮอด หรือว่ามอเตอร์ไซค์มาฮอดแล้วจ้ะ ฝนตกบักอย่างแฮงเลย เบิ่งทุกคน อยู่ตามภูนั่นแหมทุกคน เม็ดฝน ป๊าด ทุกคนเบิ่งช่วยกันเด้อ จักแม่นมาแต่ไสกะดักกะดอเนาะ ฝนปั๊บแต่มาฮอด พอบ่พากันออกมาสวนกะฝนบ่ตก พอกันออกมาสวนปึ๊บ มากินข้าวอยู่สวน ฝนกะตก พ่อแม่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็ถือว่าบรรยากาศดีเลยแหละเนาะ บรรยากาศดีเลย แล้วไพลินก็ได้พากันออกมากินข้าวอยู่สวนเนาะ มื้อนี้ก็สิมีเมนูหลายๆ อย่างเนาะ กะไปแหย่ไข่มดแดงมาแหน่ แต่กะบ่ได้ถ่ายเนาะ แล้วก็ไปเก็บผักกูด อาเพิ่นก็ไปหาปลามาเนาะทุกคน นี่ทุกคน เดี๋ยวพี่แก้วเนาะ อันนี้ผู้เสื้อดำนี่ชื่อพี่แก้วเด้อ เพิ่นสิมาเผาปลาข่อเนาะทุกคน นี่ ปลาข่อ ป๊าด ทุกคน โตบักอย่างใหญ่ เอือบเกลือเนาะ เอือบเกลือแล้วเฮาก็ปิ้งกับถ่านเนาะทุกคน มาเด้อ กินข้าวนำกัน กินข้าวสวยเด้อ ข้าวสวยนี่ก็ประมาณเที่ยง 1 โมง 2 โมงแล้วเนาะทุกคน โอ้ เที่ยง เกือบว่าบ่อยากเที่ยงแล้ว ไข่มดแดงทุกคนเห็นบ่ อยู่ข้างๆ นั่นแหละทุกคนนี่ อันนี้เฮาก็เผาปลาไปเนาะทุกคน นี่เฮาก็มาเบิ่งเนาะ ฝนก็ยังบ่เซาเนาะ เบิ่งทุกคน ก็พีนๆ ถ่านให้มันสุก บ่แม่นหยังเด้ ลาวอยากกินข้าวแล้ว อาแก้วอยากกินข้าวแล้ว มาสวนอาภาครั้งนี้ก็ถือว่า โอ้ ทุกคน บรรยากาศดีแฮง แต่เสียดายฝนตกเนาะทุกคน ให้อาแก้วกับอาภาเป็นคนเฮ็ดเนาะทุกคน แต่ไพลินน่ะจะนั่งเบิ่งเนาะ เฮาจะนั่งเบิ่งปิ้งปลา ไฟไหม้เฮาก็บ่พีน เฮ้ บ่แม่นแล้ว เฮาก็นั่งเบิ่งเนาะ เฮามานั่งเบิ่งปิ้งปลาเนาะทุกคน นั่งเบิ่งปิ้งปลา อาแก้วเพิ่นก็สิเสียบปลาให้นี่ ปลาเฮาก็เริ่มสุกแล้วทุกคน ปลาข่อใหญ่เนาะทุกคน เฮ้ ปลาข่อใหญ่ว่าซั่น มีแต่โตท่อไม้ถูนี่ เฮ้ย ปลาข่อใหญ่ทุกคน ได้ปลาข่อมา อาแก้วเพิ่นก็สิเสียบให้ลิน ลินก็สิเฝ้าเนาะทุกคน ลินก็สิเฝ้าปิ้งปลาข่อ แต่ก็อยากมีกาจับแล้ว เอ้ย เพิ่นพางเล่นแต่โทรศัพท์เนาะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศมากินข้าวอยู่สวนเด้อพ่อแม่พี่น้อง เป็นบรรยากาศเล็กๆน้อยๆ เฮากะสิบ่ได้ถ่ายครบจดเนาะ เพราะว่าไพลินกะบ่ได้คิดว่าสิถ่ายคลิป แต่กะคิดฮอดพี่น้อง เฮากะเลยมาถ่ายคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะ ตามอัธยาศัย ตามวิถีชีวิตที่ไพลินห่างหายไปนั่น กะถือว่าไพลินคาเซ็งเนาะ หลังจากที่ไพลินปิ้งปลาสุกแล้ว เฮากะสิมากินข้าวเนาะ กินข้าวเฮากะสิมีตำเส้นขนมจีนหรือว่าข้าวปุ้นนั่นเอง แล้วก็มีก้อยกุ้ง ปิ้งปลา หน่อไม้เนาะทุกคน หลังจากกินข้าวแล้วปึ๊บ ทุกคนเอ้ย ฝนกะฮี้ลงมาอีกอย่างแฮงเลยค่ะพ่อแม่พี่น้อง ฮี้ลงมาตามสวนยางอาภาเนาะ กะสิเป็นประมาณนี้เลยทุกคน ป๊าด เม็ดบักอย่างใหญ่ทุกคน เฮ็ดหยังบ่ได้เลย สิกลับกะกลับบ่ได้ สิอยู่กะอยู่บ่ได้ เฮาก็เลยได้มาอยู่ที่พักเซาของอันผัวอาภาเพิ่นเนาะทุกคน หลังจากที่ฝนหยุดแล้ว เฮากะสิพาพ่อแม่พี่น้องไปย่างเลาะเบิ่งหนองเนาะทุกคนเนาะ ไปเลาะเบิ่งตามแคมสวนยางของอาภาสิมีหยังแหน่เนาะ กะมีหนองปลาเนาะทุกคน มีหนองปลาแล้วกะสิมีต้นยางพาราที่เพิ่นปลูกไว้ จักเบี้ยบุ ไพลินกะบ่จื่อคือกันเนาะทุกคน แล้วเฮากะสิย่างลงไปเบิ่งหน่อไม้อาภาว่ามีหน่อไม้อยู่เนาะทุกคน นี่ อันนั้นกะสิเป็นหนองอีกเนาะทุกคน แล้วเฮากะสิไปเบิ่งหน่อไม้ของอาภา กะสิมีประมาณนี้เด้อทุกคนเด้อ ป๊าด หน่อไม้บักอย่างงามเลยทุกคนเอ้ย มื้อนี้กะสิได้ลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนเด้อค่ะ คลิปนี้ก็ถือว่าเอามาฝาก เอามาต้อนฝากพี่ฝากน้องเนาะ คิดฮอดคิดถึงกันอยู่บ่เนาะพ่อแม่พี่น้องทางบ้าน สำหรับมื้อนี้ลินก็สิขอตัวลาไปก่อน ขอเอ่ยคำว่า สวัสดีค่ะ